สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ channel นะ วันนี้มาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ และแน่นอนนะคะ คลิปของเราในวันนี้จะประกอบด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ ซึ่งเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ กับคลิปความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีตุลคนโสด มาดูกันว่าเดือนตุลาคมเนี้ยค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันดีกว่าในอดีตเป็นยังไงบ้าง อืม โอ้โห ห้า ห้าไม้นะคะ สี่เหรียญค่ะ เก้าถ้วย โอเคแหละ ความรักของคุณเนี่ย ในอดีตเนี่ย คุณเหมือนมีการขัดแย้งในความสัมพันธ์กันนิดหน่อย มันเป็นการที่ทะเลาะกันก็จริง แต่มันเป็นการทะเลาะกันเพื่อขจัดปัญหา แล้วก็แก้ปัญหาได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ตัวคุณคนโสดเนี่ย ตัวคุณอาจจะมีคนที่คุณรอ รอใครสักคนแหละ แล้วมันเหมือนว่าตัวคุณผิดหวังในความสัมพันธ์ ในการรอคอยเขา คอยบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นการรอคอยที่มันไม่มีเวลาฟิกเลยว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ ซึ่งมันทำให้คุณเจ็บปวด มาดูกันนะคะว่าเดือนนี้สำหรับเดือนเดือนตุลาเนี้ยค่ะ ชาวราศีตุลเป็นยังไงบ้าง ไม่อ่านกลับหัวเดียวเนาะ โอเค ในเดือนนี้คุณมีแนวโน้มที่จะได้โอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิต ซึ่งเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุลนะคะ มันไพ่แนะนำให้คุณเลือกให้ดีนิดนึง วางแผนอะไรดีๆนิดนึง มาดูกันดีกว่าว่าใคร ซึ่งเดือนนี้มันจะมีตัวละครเยอะนิดนึงนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับคนโสด คนแรกแหละเนาะหน้าที่การงานดี King of Wands อาจจะต่างชาติด้วยนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงล่ะ น่าจะตรงสเปคคุณในระดับหนึ่ง เพราะว่าเขามีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีตุล ซึ่งมีแนวโน้มนิดนึงว่าเขาอาจจะเจ้าชู้ เพราะมันขึ้น King of Wands เขาบริหารเสน่ห์เก่งแน่นอนแหละคนเนี้ย มันมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเดือนนี้นะคะ ซึ่งมีแนวโน้มว่าคนที่เพื่อนฝูง คนในชีวิตคุณน่ะแนะนำมาให้ให้คุณรู้จัก มันมีเกณฑ์แน่นอน เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์มากๆสำหรับชาวราศีตุลนะ มาดูกันนิดนึงนะคะว่าชาวราศีตุลคะ เดือนนี้มันมีเกณฑ์ไหมว่าคุณจะเลือกใคร คนโสด อืม ตัวคุณนะคะ ตัวคุณถามว่าตัวคุณอยากจะแบบมีคู่ไหม เออเออคุณอยากมีแหละ แต่ว่าแต่ถ้าจะให้แบบว่า ลงหลักปักฐานกับใครเลย ตัวคุณยังไม่พร้อมแน่นอน คุณจะวิ่งหนีเลย เพราะว่าตัวคุณยังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร ซึ่งมันทำ มันทำให้เกิด ความรู้สึกว่า เออ ตัวคุณน่ะอยากศึกษา อยากเรียนรู้ในความสัมพันธ์เนี่ยแหละ แต่ว่าถ้าจะให้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครบางคนจริงๆอ่ะ ตัวคุณจะไม่พร้อม ตัวคุณไม่พร้อมที่จะมีความรักในช่วงเวลานี้แน่นอน เพราะว่าราศีตุลบางคนอาจจะยังเพิ่งเจ็บมาแล้วก็คุณยังไม่ได้ move on เท่าไหร่นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง อ่า King Knight of Pentacles แน่นอนแหละ คุณอาจจะ โฟกัสถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวเองมากกว่า ไพ่มันบอกชัดเลยว่า ชาวราศีตุลเนี่ยเดือนนี้คุณจะไม่ take action กับใครเลย คุณจะ The Empress คุณจะอยู่ในชีวิตโสดๆสวยๆรวยๆของคุณ เหมือนในอดีตเหมือนกัน ซึ่ง คุณจะได้อาจจะได้รับการติดต่อสำหรับคนเก่าๆนะ แต่ตัวคุณจะมีความชัดเจนนิดนึงว่า คุณจะ มาอยู่ในสภาวะที่ คุณเจ็บจนไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรักกับใครที่เข้ามา ในช่วงเวลานี้เลย ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือคนไหนก็ตาม คุณจะพักก่อน โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ special นะคะ จะมาบอก กับชาวราศีตุลว่ายังไงบ้าง โอเคค่ะ ไพ่นะคะ ไพ่ special แนะนำว่าคุณจะใช้ชีวิต ของตัวเองก่อน ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามามากมายในชีวิตคุณมีทางเลือกอะไรให้มา อยากจะแบบคนอยากจะมาช่วย อยากจะดูแลนู่นนี่นั่นกับคุณ แต่มันเป็นช่วงเวลาว่า คุณจะเชื่อตัวเอง ถ้าในเรื่องความรักเนี่ย คุณจะไม่เชื่อใจใครเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะผ่านการเดินทางบางอย่างมากขึ้นที่มันทำ ทำให้คุณมีประสบการณ์บางอย่างในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ซึ่ง มันทำให้คุณมีสติอะค่ะในการที่จะเลือกคบใคร มาดูกันดีกว่าลัคนาราศีนะคะ ว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยเขาจะเข้ามากับใครบ้าง โอเค มิถุนตุลกุม แล้วก็เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็กันพฤษภมังกรมาครบบอกแล้วว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คนจะเข้ามา มีคนมาดามใจคุณเยอะ พอสมควรเลยสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะ โอเค ไพ่แนะนำยังไงต่อบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค ไพ่แนะนำนะคะ แนะนำว่า ลองนิดนึงก่อน เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณเคยจะคิดลบในเรื่องความรักก็ตาม แต่ คุณอยากจะพักใจของตัวเองนะ คุณจะไม่ให้ใครเข้ามาทำร้ายความรู้สึกคุณได้แล้ว ถ้าถามว่า ถ้า มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจริงๆอะเนี่ย ไพ่แนะนำให้คุณนะคะว่าอยากให้คุณน่ะเปิดใจเปิดโอกาส อืม ลองหาคนที่ที่เหมาะกับคุณนะคะ ไม่ใช่เป็นคนในอดีตที่ มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่ความทะเลาะ แต่ขอเปิดเพิ่มอีกนิดนึง อืม คนในอดีตมันเป็นคนที่ อุ๊ย ขอโทษมัน เอาใหม่ค่ะ คนในอดีตเขาเป็นคนที่เล่นเกมเก่งในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เรารู้สึก เจ็บปวดในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ แต่ว่าเดือนนี้ ตัวคุณเองอ่ะ บอกได้เลยนะ ชาวราศีตุลว่าตัวคุณอ่ะ จะไม่ได้มีความรู้สึกความผูกพันกับอะไรกับคนเก่าอีก เพราะว่าต่อให้ คนเก่าเนี่ย คุณรู้สึกมีความ บางอย่างมากๆกับตัวเขาเนี่ยค่ะ แต่เดือนนี้คุณจะรู้เลยว่าการรักตัวเอง คุณจะรักตัวเอง คุณจะ คุณจะไม่สนเลยอ่ะ มัน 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 มันไม่ได้สปาร์คเหมือนเดิมแล้ว โอเคค่ะ มาดูกันต่อดีกว่า ความรักของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวราศีตุล โอเคล่ะ Wheel of Fortune Death Devil Magician โอเค ความสัมพันธ์ระหว่างคนและเขาเนี่ย มันดูมันเหมือน ต่างคนต่างไปโฟกัส กับตัวเอง ตัวคุณและเขาเนี่ยมีดีทั้งคู่แหละ แต่ประเด็นเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ซึ่ง แต่ละคนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกผูกพันบางอย่างอยู่นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังรู้สึกถึงกันอยู่ ทีเนี้ยค่ะ บางคนเนี่ย เขาจะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาแหละ ก็ มันเป็นเรื่องแน่นอนอยู่แล้ว หลังจากการจบกันไปแล้วมันยังมีความรู้สึกที่มีต่อกันอยู่เนี่ย ในเดือนนี้นะคะ ตัวเขาอะ จะ มีการติดต่อสื่อสารเข้ามา แต่ตัวคุณเนี่ยค่ะ ปัญหาในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังอยู่นะคะ แปดวอนเนี่ย มันเป็น มันเป็นลักษณะ ของการติดต่อสื่อสารที่เข้ามาอย่างฉับพลันเลยล่ะ ซึ่งประเด็นเนี้ย ตัวคุณจะมีการพูดคุยสื่อสาร ในหลายๆเรื่องเลย ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่ามันขึ้น The Sun กับ Page of Swords แน่นอนทุกคนน่ะ ฝั่งเขาและฝั่งคุณนะคะ มันอาจจะมีการ แอบส่องกันและกันอยู่ อาจจะสลับฝั่งกันได้นะคะ ถ้าคุณไม่ส่งก็อาจจะเขาเป็นคนที่ส่องคุณ โอเค ซึ่งแน่นอนตอนนี้คุณอาจจะดูดีมากขึ้น แบบว่าไปปรับปรุงรูปร่างหน้าตาทรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้ เขารู้สึกแบบว่าอยากกลับมาอีกครั้ง ซึ่งในอดีตเนี่ยตัวคุณไม่ได้รับความสัมพันธ์ ไม่ได้รับ ไม่ได้รับความแฟร์ในความสัมพันธ์น่ะ คุณมองเห็นในความ ในปัญหาเนี้ยถ้ากลับไปอ่ะ คุณจะ รู้สึกว่ามันจะโดนอีกไหม ซึ่งแน่นอนตัวคุณอ่ะจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆมากกว่าด้วย ตัวคุณจะมองไปข้างหน้าโฟกัสไปที่หน้าข้างหน้า คุณจะไม่ take action คุณจะปล่อยให้เป็นแบบว่าโชคชะตามากกว่า มาดูเขาดีกว่า อ่ะ ตัวเขาแน่นอน เขา ตัวเขา ตัวเขาเนี่ย รู้สึกอึดอัดใจนะคะ ตัวเขายังมีความผิดหวังบางอย่างในความรู้สึกของเขา ซึ่ง อาจจะเป็นความผิดหวังที่ เขาคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะ จะเป็นการที่ตัวคุณจะยังอยู่รอเขา คุณจะพยายามในการที่จะมีเขาในชีวิตมากกว่าสถานการณ์ปัจจุบัน แต่ว่ามัน มันทำ มันไม่ใช่อะค่ะ ตัวคุณไม่รออะ ตัวคุณไม่ ไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้ว ซึ่งมาดูนะคะ มันแนวโน้มมันจะเป็น vice versa กันได้นะ เดือนนี้เป็นไงบ้าง แน่นอนค่ะ เดือนนี้มันมีความชัดเจนบางอย่างแน่นอนที่ ที่ออกมาในความรู้สึกหรือคำพูดหรือการกระทำของเขา ซึ่งมันขึ้น สี่เหรียญ เขาจะมีเกณฑ์ สื่อสารหรือพูดอะไรบางอย่างออกมาเอง ซึ่งตัวคุณนะคะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์บ้าง <laughs> แน่นอน คุณจะใช้ ความคิด คุณรู้แล้วล่ะสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาจะมาขอตกลงเนี่ย คุณรู้ว่าเขาจะพูดอะไร ซึ่งตัวคุณจะอยู่ในโมเมนต์ที่ อยากจะอยู่คนเดียวก่อน อืม เพราะตัวคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งภายในแล้ว คุณไม่อยากทำอะไรที่จะเป็นการ take action อย่างพร่ำเพรื่อ คุณ คุณรู้สึกดีแหละที่เขา take action ยังประคองคุณไว้ในชีวิต แต่ ถ้า มันเหมือนได้ผ่านช่วงเวลามาสักระยะหนึ่งแล้วจนทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องมีเขาก็ได้นะ การที่ฉันอยู่คนเดียวเนี่ย มันอาจจะดีกว่าการที่ไม่มีเขา มาดูนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ มันมีแนวโน้มที่ตัดกันไม่ขาดหรอก แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ความมั่นคงหรืออะไร มันไม่ได้คอมมิตเมนต์แน่นอน แต่ว่ามันทำให้คนทั้งสองคนน่ะ มันไม่สามารถตัดกันได้ขนาดนั้น มันขึ้นเดวิลเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวเขาอะอาจจะ พยายาม take action ยังไงก็ตาม ซึ่งตัวคุณอะ คุณจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรื่องราวอะไรมันเกิดขึ้นไปในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นได้ มาดูกันดีกว่าไพ่แนะนำยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ขึ้น อืม reaching out นะคะ แน่นอนตัวเขาเนี่ยอาจจะมีการพูดคุยหรือปรึกษาบางอย่างกับคนในชีวิตเขา ซึ่งตัวเขาไม่มีความสุขแน่นอนในการที่ไม่มีคุณในชีวิต มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาหาคนอื่นที่เหมือนคุณไม่ได้ แล้วมันทำให้เขาตระหนักรู้ว่าจริงๆเขา เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณ แล้วก็รักคุณน่ะ มันเป็นการที่แบบเป็นการติดต่อสื่อสารมานะคะ แล้วก็ มันทำให้ ตัวคุณเนี่ยค่ะ ตัวคุณจะ จะ จะอยู่เฉยๆแน่นอนเดือนนี้ คุณ คุณจะไม่ ไม่อะไรแน่นอนสำหรับการติดต่อสื่อสารมา มันเป็นการติดต่อที่ช้านะคะ แล้วก็คือถึงเขาจะติดต่อมาสื่อสารมา มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แทบจะไม่พัฒนาอะไรเลย ถึงแม้เขาจะพูดความรู้สึก พูดสิ่งที่เขาคิดเนี่ย ซึ่งสิ่งที่เขาพูดเนี่ย มันไม่รู้ว่าจะฮีลใจคุณได้ไหม หรือว่าจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหม โอเค มาดูดีกว่า ว่าเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรบ้างนะคะ โอเค โอ้ ธาตุดินเยอะมากเลยนะคะ พฤษภกันมังกรนะ ออกมาบอกเลยนะ อาจจะมีธาตุลมนิดหน่อย โอเคค่ะ ซึ่ง มาดูดีกว่า ขอเพิ่มอีกนิดนึงคืออยากรู้เอง อืม ไพ่แนะนำนะคะ คุณมีความสุขกับการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ไพ่อยากให้คุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองว่ามันจะ มันจะไปยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ คุณควรจะทำยังไงต่อ นอกจากให้ซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ทำทุกๆวันนะให้เหมือนเป็นวันใหม่ๆ มันจะเป็นอะไรที่จะทำให้คุณน่ะมีความสุข อืมมาดูอีกนิดนึง โอเคค่ะ สำหรับบางคนนะคะที่อยากจะรู้ว่าเขารู้สึกยังไง หรืออยากจะเดือนนี้ค่ะ คุณจะได้รับความกระจ่างบางอย่างมากขึ้น แล้วก็การที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี้ยมันคืออะไร คุณจะได้ได้รับความชัดเจนในในเดือนนี้ มาดูต่อนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เนอะ โอเค โอเคล่ะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณเนี่ย น่าจะมีเรื่องของการปรับจูนกันเยอะมาก ในเรื่องของทัศนคติ เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่คุณและคู่เนี่ย อาจจะ เข้ากันไม่ได้ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ซึ่งมาดูกันดีกว่าว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่นะคะ เป็นการสื่อสารที่ คู่ของคุณและคุณนะคะ จะ มีความรู้สึกว่า จะพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัว ซึ่ง อาจจะเป็นเรื่องที่ คุณคุยกันเยอะ เคยคุยกันแล้ว ซึ่งเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่คุณและคู่อ่ะ จะเคลียร์กันลงตัวกับเรื่องที่คุยเคยคุยกันวนไปวนมาแล้วก็ไม่จบสักที อาจจะเป็นเรื่องที่เคยคุยกันแล้ว แล้วมันเป็นปัญหาคาราคาซัง แต่เดือนนี้ค่ะ มันจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จในด้าน ในด้านการติดต่อสื่อสารแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น มันเป็น vice versa นะคะ มันอาจจะสลับกันได้ ตัวคุณนะคะ มันเป็นความรักที่ดีกันอยู่แล้วล่ะ มันมีความสัมพันธ์ที่ ที่เรารักกันอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่าบางครั้งอะค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้เติมเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ซึ่งตัวคุณอะ คุณอยากที่จะ ให้มีการติดต่อ ติดต่อสื่อสารระหว่างกันน่ะ ชัดเจน มาดูกันดีกว่าตัวเขารู้สึกยังไงบ้าง อ๋อ เขาอยากสร้างความมั่นคงนะคะ อยากสร้างอนาคตในความสัมพันธ์นี้ไปกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ The Emperor Four of Wands มันมหัศจรรย์มาก อ่า แน่นอนแหละความสัมพันธ์นี้เขาอยากให้ความสัมพันธ์มัน มันไปต่อได้เรื่อยๆ เขาจะพยายามประคองความรักความสัมพันธ์นี้ อยากสร้างความมั่นคงกับคุณ ในเดือนนี้เขาจะ พูดคุยวางแผนอนาคตในความสัมพันธ์นี้นะคะ ระหว่างคุณกับเขามากขึ้น ไพ่มันขึ้นว่าต่อให้เดือนนี้มันมีปัญหาอะไรกันก็ตาม เขาจะใช้ความประนีประนอม ใช้ความเข้าใจแหละ เขาจะ คุยกับคุณด้วยเหตุและผลต่างๆอย่างแน่นอนนะคะ ทีเนี้ยมาดูตัวคุณบ้างดีกว่าในเดือนนี้คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้บ้างนะ โอเค Queen of Swords Strength โอเค ตัวคุณไม่ได้อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic แน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่การคุยกันหรือการเปิดใจกันมันทำให้ความ ความเอ๊ะบางเรื่องอยู่ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมัน มันเปลี่ยนมุมมองบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ไปนิดนึง ซึ่งการเปลี่ยนมุมมองเนี้ยมันเป็นเรื่องของ การ การ วางแผนอนาคตในระยะยาว ซึ่งนะคะความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คืออาจจะเป็นการเข้าใจกันในการสื่อสารความหวาน แนะนำว่า ควรจะ พากันไปทำกิจกรรมหรือว่า แอคทิวิตี้ บางอย่างนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ ทำให้คู่ของคุณนะคะมีความสุขด้วย แล้วเขาก็จะสามารถคิดงานหรือทำอย่างอื่นได้ ในการสร้างครอบครัวสร้างอนาคตก็ให้อยากให้ช่วยกันแบบว่าเป็นกำลังใจให้เขามากๆนะคะสำหรับเดือนนี้เพราะตัวเขาตั้งใจจริงๆที่จะสร้างอนาคตกับคุณนะ Knight of Cups ซึ่งทัศนคติตรงเนี้ย มันสามารถไปในทิศทางเดียวกันได้ มาดูกันดีกว่าว่าไพ่ แนะนำยังไงบ้างนะคะ เขาอาจจะอยากวางแผนอนาคตในความสัมพันธ์มากๆ มันอาจจะทำให้ เขาโฟกัสมากบางทีก็ มันอาจจะทำให้คุณไม่ค่อยเข้าใจ แต่คุณจะว้าวล่ะ คุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ว่า ว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ อืม มาดูดีกว่าว่าไพ่แนะนำยังไงบ้าง โอเคค่ะ ไพ่บอกว่าอะไรนะคะที่ที่เคย มีความคุณรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกเบื่อบางอย่างกับกิจกรรมที่เป็นรูทีนเป็นนิสัยบางอย่างบางอย่างของเขาอะค่ะหรือพฤติกรรมบางอย่างมันอาจจะคบกันนานแล้วไหมหรืออะไรไหมอย่างนี้นะคะไพ่บอกว่าให้เติมความหวานเติมความใส่ใจซึ่งกันและกันนะแล้วก็อยากให้ที่จะ พยายามที่จะเคลียร์อะไรที่ negative thought อะค่ะอะไรที่มันเป็นอะไรที่สิ่งไม่ดีอะค่ะอยากให้คุณปรับมุมมองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ซึ่งถ้าคุณปรับเปลี่ยนความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เดือนนี้ค่ะชาวราศีตุลน่ะคุณจะ พบความเซอร์ไพรส์บางอย่างแล้วก็มันสามารถจะปรับจูนกันให้เข้ากันได้ดีมาก ซึ่งตัวเขาอะค่ะตัวคุณมันมีสิทธิ์ที่จะเป็นมีคอมมิตเมนต์กันนะอืมสำหรับคนมีคู่ มาดูกันดีกว่าว่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะของ ของของเขาเนี่ยค่ะมันมีอะไรบ้าง อาจจะสลับกันได้ละแน่นอนพฤษภกันมังกร ธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกนะ อ่ามาครบนะคะธาตุไม้โอเค ก็ครบเลยเนาะ โอเคค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่องนะวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนขอบคุณมากที่ดูช่องแล้วก็ติดตามมาตลอดสำหรับวันนี้นะคะไว้เจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย